อยากดู ONE Championship คู่ซุปเปอร์เล็กกับทาเครุ ทำยังไงดีครับ <laughs> มันต้องจ่าย Pay per view นะครับ 99 บาท มาดูวิธีการทำกันสำหรับคนไทยก็คงจะอยากดูมิสเตอร์ป๋องกับหนุ่ยไดโนเนาะก็เราก็ยอมจ่ายเขาหน่อยนะครับ ก็รับชมได้ที่ทาง one165.bugaboo tv ขั้นแรกเลยเนี่ยเกิดมันจำชื่อตรงนี้ไม่ได้ก็ให้เราเข้าที่ bugaboo tv ก่อนนะครับ bugaboo tv เสร็จแล้วเราก็มาคลิกตรงนี้ครับ หรือว่าจะเข้า one165 bugaboo tv กันเลยก็ได้ พอคลิกเข้าไปเสร็จเห็นไหมครับ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะ ผมขยายใหญ่หน่อยซ้ายขวาหน่อยนะครับ ให้ดูจอมันใหญ่นะครับ เขาก็บอกว่าอีก 21 นาทีก็จะเริ่มแล้ว แต่จริงๆมันจะมีคู่ประกอบรายการนะสำหรับใครที่อยากจะซื้อเนาะก็เข้าสู่ระบบตรงนี้ครับ เข้าสู่ระบบเสร็จแล้วเราก็มา ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับสำหรับใครไม่มีก็ไปสร้างบัญชีลงทะเบียน ผมแนะนำเป็นอีเมลนะครับ เป็นอีเมลแบบเนี้ย ไปไปมาๆหน่อยนะ ลากไปลากมาหน่อยนะครับ เป็นอีเมลลงทะเบียนด้วยอีเมลจะดีกว่านะครับ ไปกำหนดรหัสผ่านอะไรให้เรียบร้อยแล้วกัน แล้วก็มาเข้าสู่ระบบลงทะเบียนด้วยอีเมลนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบเสร็จปุ๊บมาหน้าตาก็เป็นประมาณนี้อีก 20 นาทีก็จะเริ่มแล้ว จริงๆมันจะมีคู่ประกอบรายการก่อนนะครับ ไม่รู้ซุปเปอร์เล็กเริ่มยังไง ผมมาทำคลิปเอาตอนใกล้เวลาแล้วนะ สามารถซื้อและรับชมได้ทางนี้ที่นี่ก็กดเข้าไปเลย ง่ายเลยเห็นไหมครับ เข้ามาก็สแกน QR code ผมกดตรงสแกน QR code นะ ยอมจ่าย 99 บาทให้ Big Boss ชาตรีหวังว่า Big Boss ชาตรีคงจะ ให้อะไรนะ ให้รางวัลพิเศษผมบ้างนะ <laughs> 350,000 350,000 บาทนะครับ เราก็เอาตรงนี้นะครับ พอได้ ตรงที่สแกน QR code เนี่ยเราก็เอาโทรศัพท์มือถือเรา อันนี้ทุกคนไม่ได้เห็นนะครับ เอาโทรศัพท์มือถือเรามากดสแกน นี่สแกนเข้าไปนะครับ จ่ายเงิน 99 บาท ผมขอสแกนก่อนนะ อ้าวกดในมือถือเราแล้วเราก็สแกนเลย มาดูกันนะครับ หน้าตามันจะเป็นไง ผมก็สแกนจ่ายละ ยืนยัน โอเค ยืนยัน 99 บาท ปึ้ง จ่ายเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้เห็นกันนะครับ มันขึ้นที่มือถือผมนะ จ่ายเสร็จแล้วผมก็กดยืนยันแล้วกันเนาะเรียบร้อย ONE Championship เห็นไหมครับชำระค่าบริการของคุณสำเร็จแล้วก็ปิด แล้วเราก็รอดูหน้านะครับ ว่ามันจะเริ่มต้นเนาะก็เข้ามาที่ bugaboo เนี่ยครับที่เมื่อกี้นะครับลิงก์ที่เขาบอกนะครับ แล้วก็รับชมเร็วๆนี้ เราก็รอ นี่ก็บอกอีก 19 นาที สำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็ไปหาซื้อนะครับ บักไอ one165.bugaboo.tv เนาะ นะครับนี่ก็รับชมแบบ 2 ภาษาแบบ 1 ภาษาก็เหมือนดูผ่านเว็บธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูโหลดแอป bugaboo บนทีวีแล้วลองดูซิว่ามันดูบนทีวีได้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวขอจบการรีวิวการซื้อ รายการ ONE Championship นะครับ ของซุปเปอร์เล็กกับทาเครุแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ